มาทุกคนผมว่าผมเจอแล้วมหาเทพใน Zero Dam พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ
บาเล็ก สองสามตีน่าจะเล่นบาเล็ก
มาแล้ว เสียงมาเป็นเสียงมา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ยิงไปแล้ว ไม่รู้
ผมซ้ำตายเลย
ไปตัวไป
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมผมจะนี่ไป
เล่นเล่น ของเนี้ย
บนบนตัวไกลบนบนบ้านก็มีที่สูงก็มี ไกลก็มี มองตัวไกลนะไกลหนึ่ง
แฟดโดนแฟด นู่นอยู่นู่น ซ้ายมือ
เฮ้ยผมโดนแฟด
ตัวไกลเซตดีด้วยตัวไกลมองตัวไกลนะบนบ้านกระจก
ระวังระวัง
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ผมอ้อมให้
จริงก็โผล่มาในตรงสลิง
มันอยู่ตรงนี้
แบกแน่
มันอยู่ตรงนั้น เห็นปูเห็นปู โอ้ยเฮีย มันไป สิบสองไม่ยิงจากระยะนี้ ไปเหอะ
ปัง
มันดันมาหาผมแล้ว เล่นเลยจะเล่นเล่นเลย
เมื่อเพื่อนสั่งลุยแล้วรออะไรสิ บวก
น็อกเรียบร้อย
ไป
มาแย่กับกูเลย
หมอหมอมาหาเขาในหมอหมอ ไม่อยากไม่ที่เดียว
อ้อมได้ไหมเนี่ย
เป็นตรงมาโหลด
ตาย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 
เฮ้ย
ตายหมดตายหมด
กู ยิงเลยกูนี่ หมอเร็วหมอ ที่รอดบ่รอด
กูอยู่เนี่ยห่วย โอ้ยแต่งอะไร
ขอขอ
คูณสามโอ้เกาะสามโอ้กะ
ขอขอ ขอขอ
จอฟ้าโอ้โหได้จอฟ้ามาแปะได้สามจอฟ้าเนี่ย
แม่ง
แพ้กระสุนสามได้ไง
ไหนกระสุนม่วงผมเก็บมาแล้วตัวนี้
เราเกิด ยิงจาก ยิงจากระยะไกลด้วย
ของได้มาจากตี้นี้ก็ล้านหนึ่งครับ แบ่งๆกันไปทั้งตี้
กาฟูอยากให้โดนยิงโดนหัว
ไม่ได้คิวเลยครับ
ถูกปืน
ไม่ได้คิวเขาเลยครับ
ก้อนไกลแล้วกูนิ่งด้วยโคตรพ่อโคตรแม่นิ่งเลย
ไหนเราเป็นลายเดิมไหม
แต่
โอ้โห เท่าไหร่แล้ว
ร้านไอ้ตั
แค่นี้กูยังออกได้เนาะ
ใช้ปืนอะไรบ้างสองตัว
พักกับ คิว คิว ซี คิว
มีแสน มีแสน ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าหมื่นอุ้ย
คิวเลยเหรอไป
หึหึ บอทหรือใครยิงอ่ะ
ไม่แบบ เพิ่ม
ใช่
อะไรยิงมา
ไป ยอมไปคิวเขาแม่
ยิงมาจาก
คิว
จากตัวเอ็นอ่ะตัวเอ็น
เฮ้ย
สไนสไนสไน
จากนู่นมาจากนู่น ถอยถอย
เร็วเลยหนีเลย
รออะไรล่ะครับ อิ่มแล้ว วิ่งออกสิครับ
เกมนี้ สลับกันให้มีขึ้นบอทเหรอบอทหรือคน
ขึ้นขึ้น
หน้า
นี่มันจะตายหาแล้วบอท ไม่ตายเทียแต่บอทคุยนะ
กี้มาไอ้กี้มา
กัดดอกทำให้ทำร้ายมันนะ
กัดอะไร
ทำทำดี
มันได้ยินเสียงปืนมันก็มา
โอ้ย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 
ไงกูว่าแล้ว โอ้โหเอ้า
นี่นี่
กูเฉย หมดตี้
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ยมึงก็ยิงทะลุสโมกมาเลยเนาะมึงเนี่ยเนาะ
ตัวเดียว
เรียบร้อยฮะ พวกวิ่งมาเก็บหมดตี้เลย
มันกี้ โอ้อะไรวะ
แต่
โอ้ยิงเข้าหัวกู
ไป
มีอะไรแปลก
เลยไม่ตายอ่ะ
เอ็ม
ๆ มาดูกันว่าเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงครับ ลองคอมเมนต์มาดูกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ